ราชาโชคโฉลกดีเป็นที่ยิ่ง อาทิตย์ชิงอยู่เมถุนตุลลาหู พุธอยู่สิงห์จันทร์กันยาเมษาครู พระเสาร์อยู่พฤศจิกไม่พลิกแพลง ภุมรินบินจับทับพฤษภ ศุกร์ตรบ กรกฎาถ้าเข้มแข็ง เป็นดาวชาติราชนิยมอุดมแรง ไม่เปลี่ยนแปลงราศีมีโชคชัย ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีมีนในรอบปลายปีนี้ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย ที่กระผมนั้น จะได้มาตรวจดวงชะตา ในรอบสุดท้ายของในช่วงปลายปีนี้ เพราะเทปหน้านั้น ก็จะเป็นดวงชะตาในรอบรายปีของปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งชาวลัคนาราศีมีนนั้น ก็ถือได้ว่า เป็นชาวลัคนาที่มีดวงดีที่สุดในบรรดา 12 ราศีเลยทีเดียว ซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้น ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุ ของชาวมีนทุกๆท่าน ก็ถือว่าจะให้คุณ และพรานิสงส์ ตลอดจนถึงพารานุภาพในทุกๆเรื่องของชีวิต ซึ่งในช่วงปลายปีนี้ ก็ถือว่าดาวพระศุกร์ และดาวพระอาทิตย์ ก็ถือว่าเดินโคจรถึง 2-3 ครั้ง ใน 2-3 ภพเรือนข้างหน้า และดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ถือว่าพักองศามาได้ประมาณ1 เดือนแล้วนั้น ชาวลัคนาราศีมีน ดาวพฤหัสบดี ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนตนุ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวมีนทุกๆท่าน ก็อาจจะมีในเรื่องของความเหนื่อยล้า ความอ่อนแรง ตลอดจนถึงกิจการการงานหรือหน้าที่นั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการสะดุดการชะงัก หรือการไม่เป็นดังหวังบ้าง แต่ในรอบเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพระศุกร์ โคจรสถิตในภพเรือนกัมมะ ประมาณวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ ก็ถือว่ามีตำแหน่งเป็นมหาจักร และเป็นอนุเกษตรแรกเรือนกันกับดาวพฤหัสบดี ที่สถิตอยู่ที่ภพเรือนสหชะ ก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาที่ชาวมีนนั้น มีการติดต่อการเจรจา ทั้งในเรื่องของการสมาคม การร่วมงานกับเพื่อนพ้อง ตลอดจนถึงราบผลและโอกาสในเรื่องของกำไรนั้น ก็ถือว่ามีมาเรื่อยๆ ทั้งในเรื่องมรดกจากการงาน ในเรื่องของการเดินทาง ตลอดจนถึงการติดต่อการประสานงาน ในกิจการการงานนั้น ก็ถือว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ดี เพราะดาวพุธนั้น สถิตกุมร่วมกับพระเกศที่ภพเรือนสุภะ เล็งกับดาวเจ้าเรือนตนุ ก็คือดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ถือว่าคนที่เป็นหุ้นส่วนคู่สัญญา ตลอดจนถึงคนที่เป็นคู่รัก คนที่เป็นผู้ใกล้ชิดนั้น ก็ถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการสนับสนุน การช่วยเหลือ ตลอดจนถึงการมีธุรการธุรกรรมปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนเหล่านี้ ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพุธสถิตในภพเรือนสุภะนั้น ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการแสวงบุญ การทำบุญ การทำทาน หรือการสร้างความสุขความเจริญ ตลอดจนถึงการเดินทางไกล ซึ่งก็จะทำให้ชาวมีนหลายๆท่านนั้น มีความอิ่มเอิบ มีความสุขใจ ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพฤหัสบดี ทำการพักองศานั้น ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุ ชาวลัคนาราศีมีน ในเรื่องที่เหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า ตลอดจนถึงสิ่งที่ กระวนกระวายอยู่ในจิต และมีความเข็นอกเข็นใจ ในลักษณะและบริบทของการกระทำ ในหน้าที่การงานนั้น ก็ต้องมีเรื่องให้ปล่อยวาง หรือการพักลบเอาไว้บ้าง ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพุธ สถิตในภพเรือนสุภะ ตรีโกณถึงลัคนานั้น ก็ถือว่าเป็นห่วงระยะเวลาที่ดี ทั้งในเรื่องของการเข้าสังคม การมิตติ้ง และการเสวนาปราศัย กับมิตรสหายร่วมทุนร่วมหุ้น ตลอดจนถึงเผ่าพงศ์วงตระกูล หรือวงศาคณาญาตินั้น ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดี ในเรื่องของการร่วมทุน ทั้งเรื่องของการเสริมการสร้าง การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับหมู่ญาติ เพราะดาวพุธนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ตามหลักเกษตรเรือนแฝดนั้น ซึ่งชาวมีนนั้น ในช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนั้น ดาวพระอาทิตย์ ก็ถือว่าสถิตในภพเรือนสุภะ เล็งดาวพฤหัสบดี และดาวมฤตยูที่ภพเรือนสหชะนั้น ถึงจะมีดาวมฤตยูเบียนอยู่นั้น ก็ถือว่าดาวพระอาทิตย์และดาวพฤหัสบดี ในตำแหน่งที่เล็งกันนี้ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีในเรื่องของแสงสว่าง ในเรื่องของปัญญา และการมีศักยภาพ ในเรื่องของความรู้ความสามารถเป็นอย่างดี ซึ่งในช่วงประมาณวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ ในภพเรือนสุภะ และภพเรือนสหชะนั้น ก็ถือว่ามีดาวพระเคราะห์คู่ธาตุดิน ก็คือพระจันทร์นั้น มาสถิตกลุ่มร่วมกับดาวพฤหัสบดี ในช่วงประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็เป็นห่วงระยะเวลาที่ชาวมีนนั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถ หรือความคิดของตนนั้น มากเป็นพิเศษ ซึ่งดาวพุธสถิตกลุ่มร่วมกับดาวพระอาทิตย์ในภพเรือนสุภะ และมีพระเกศกลุ่มร่วมอยู่ด้วยนั้น ชาวลัคนาราศีมีน สิ่งที่ตนมีความรู้ความสามารถ ก็จะงัดศักยภาพ และการประสิทธิ์ประสาทวิชาในตำแหน่งหน้าที่ ตลอดจนถึงการเข้าสังคม การแสดงองค์ความรู้และความสามารถนั้น ก็จะถือว่าทำให้ชาวมีนนั้น มีเกณฑ์ดีในเรื่องของการได้ผู้ช่วยเหลือ การอุปถัมภ์ค้ำจุน ทั้งคนที่เป็นเจ้านาย คนที่มีอิทธิพลของชีวิต ซึ่งเกณฑ์ที่กลุ่มร่วมกับดาวเจ้าเรือนปัตตนินั้น หากชาวมีนนั้น ไม่ทำตัวเละเทะ ให้เกิดความสะบักสะบอมในชีวิตนั้น ในตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีทำการพักองศานี้ ก็ถือว่าภพเรือนสุภะนั้น ก็ถือว่าช่วยเหลือเจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ซึ่งเกณฑ์ดาวคู่มิตรสถิตตรงกันข้ามในภพเรือนสุภะนี้ ก็ถือว่าทำให้ชาวมีนนั้น ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 นี้ ในเรื่องของกิจการการงานและหน้าที่ ตลอดจนถึงการมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการเงิน และการบริหารการใช้จ่ายนั้น ชาวลัคนาราศีมีนในรอบปลายปีนี้ ถือว่าดาวศุกร์ก็ถือว่าเดินในภพเรือนสำคัญ และมีตำแหน่งที่ดี ตลอดจนถึงปลายปีนี้ ซึ่งดาวศุกร์นั้น ในวันที่ 2 ธันวาคม โคจรสถิตในภพเรือนลาภะ ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าเล็งกับดาวพระอังคาร ได้ตำแหน่งดาวคู่มิตร ก็คือในเรื่องของกิเลสและสมบัติ ดาวพระอังคารนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ แสดงถึงความนิยามในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการบริหารการใช้จ่ายที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวศุกร์เล็งกับดาวพระอังคาร ในภพเรือนปุตตะ และดาวศุกร์สถิตในภพเรือนราภะนั้น ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของผู้ใหญ่ใจดี การอุปถัมภ์การเกื้อหนุน และเกณฑ์ที่ดาวศุกร์โยกหลังถึงลัคนานั้น ในเมื่อการเงินดี ในเรื่องของความรักและความสุข และความสำเร็จ ให้เกิดชีวิตชีวาที่มีความรุ่งโรจน์ และความสำเร็จในกิจการการงานหน้าที่นั้น ก็ถือว่าจะดีไปด้วย ซึ่งตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนมานี้ ดาวพระเสาร์ ก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะ ของชาวมีนนั้น ก็ถือว่าเดินปกติ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ก็หมายถึงโอกาสและความสำเร็จ ตลอดจนถึงการอุปถัมภ์การดูแล ตลอดจนถึงสิ่งที่ได้มาในโชคชะตาของเจ้าชะตาอย่างง่ายๆ ซึ่งดาวเสาร์เดินเป็นปกติในภพเรือนวินาศ และเป็นมูลเกษตรนั้น ชาวมีนหลายๆท่าน ก็ถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของโอกาส และแนวทางที่ดี ซึ่งก็ถือว่าปีหน้านั้น ดาวพระเสาร์ ก็ถือว่ากุมลัคนา และสถิตในตนุภพนั้น ชาวลัคนาราศีมีน ก็ยังจะต้องรับศึกหนัก และภาระที่หนักอึ้ง อีกบริบทหนึ่งของชีวิต และประมาณวันที่ 4 ธันวาคมนั้น พระเกศ ก็คือดาววิญญาณธาตุ โคจรสถิตย้ายไปที่ราศีตุล ภพเรือนมรณะ ในภพเรือนมรณะ ที่พระเกศสถิตในภพเรือนมรณะนี้ ถือว่ามีเกณฑ์ดีในเรื่องของการวางแผน และการแสวงหาโชคลาภและความสำเร็จ จากต่างถิ่นแดนไกล ตลอดจนถึงการศึกษาองค์ความรู้การดูงาน ซึ่งเกณฑ์ที่พระเกศกระตุ้นภพเรือนนี้ ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของพินัยกรรม ในเรื่องของมรดก ในเรื่องของเอกสารสัญญา ซึ่งพระเกศกระตุ้นในภพเรือนนี้ ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ในเรื่องของความโศกเศร้าความเสียใจ ในถิ่นกำเนิดของตน ซึ่งการเดินทางหรือการนัดหมายใดๆนั้น ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน ก็จะต้องตรวจในเรื่องของแผน ในเรื่องของการเดินทาง และในเรื่องของขั้นตอนและวิธีการเป็นอย่างมาก ซึ่งในภพเรือนทุสถานภพ ซึ่งเป็นภพที่เสียนั้น ในห้วงระยะเวลาที่ดาวพฤหัสบดีทำการพักองศาอยู่นั้น ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆท่าน ก็อาจจะลืมหน้าลืมหลัง ตลอดจนถึงความละเอียดหรือความถี่ถ้วน ในการบริหารจัดการ หรือความวุ่นวายความปั่นป่วน ในการบริหารความคิด และการวางแผนนั้น ก็อาจจะขาดตกบกพร่อง หรือมีความสะเพร่าอยู่บ้าง ซึ่งในวันที่ 12 ธันวาคมนั้น ดาวมฤตยูก็ถือว่าโคจรพักองศาถอยหลังมาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนั้น ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ ดาวมฤตยูก็ถือว่าถอยหลังย้ายราศีเข้าไปที่ลัคนาของดวงเมือง ซึ่งก็เป็นภพเรือนกดุมภะของชาวมีนทุกๆท่าน ในตำแหน่งที่ดาวมฤตยูสถิตในภพเรือนกดุมภะและเล็งกับพระเกศในภพเรือนมรณะนี้ ถือว่าเป็นห่วงระยะเวลาที่ชาวมีนนั้น จะต้องระวังในเรื่องของการวนลูปในทางการเงินเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการใช้จ่าย เงินเข้าและเงินออกนั้นมีความรวดเร็วเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งการเงินของท่านนั้น ก็อาจจะเกิดการเรี่ยราย ตลอดจนถึงเป็นเบี้ยหัวแตกได้ ซึ่งในด้านดีนั้น ดาวมฤตยูสถิตในภพเรือนกดุมภะในเรื่องของการเงินนั้น ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการมีโอกาสหรือโชคลาภในทางการเงิน ที่จะมาในรูปแบบของความฟุกๆ ทั้งในเรื่องของการลุ้นหวยรวยเบอร์ การเล่นหุ้น ตลอดจนถึงการปิดดีลการปิดจ็อบ หรือการขายค้าขายสิ่งใดๆนั้น ก็มีโอกาสในเรื่องของการฉับพลันกระทันด่วนกระทันหัน ซึ่งในภพเรือนการเงินที่มีดาวมฤตยูสถิตที่ภพเรือนนี้ ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ก็ต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการเงินในเรื่องของเอกสารสัญญา ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมเลยนั้น เพราะดาวพุธก็ถือว่าโคจรพักองศา ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ซึ่งดาวพุธนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ในเรื่องของเอกสารในเรื่องของสัญญา ในเรื่องของการเจรจา การประสานงานทั้งในเรื่องของคดีความในเรื่องของการฟ้องร้อง ตลอดจนถึงการรับปากการรับคำ หรือการสัญญาใดๆนั้น ก็ต้องเป็นไปตามกรอบ ซึ่งก็จะต้องมีระเบียบและขั้นตอนที่ชัดเจน ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพุธทำการพักองศา ประมาณ 19 วันนั้น ก็ถือว่าช่วงต้นเดือนธันวาคมนั้น ถ้าเรามีความระมัดระวังตัว อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องระมัดระวังตัวเช่นกัน หากเราพลาด และหุ้นส่วนคู่สัญญา เกิดความพลาดพลั้ง หรือเกิดความไม่ระมัดระวังนั้น ก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหาย และแก้ไขปัญหาไม่ตกกันทั้งสองฝ่ายได้ และประมาณวันที่ 15 ธันวาคมนั้น ดาวอาทิตย์ โคจรสถิตย้ายราศีไปที่ภพเรือนกัมมะ ที่ราศีธนู พระอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวมีนทุกๆท่าน พระอาทิตย์ในภพเรือนกัมมะ ก็ถือว่ามีตำแหน่งเป็นเทวีโชค ตำแหน่งเทวีโชคของทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นั้น ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ตรงข้ามกับดาวราชาโชค ซึ่งก็ถือว่ามีตำแหน่งน้อย และลดทอนตามอำนาจของราชาโชค ซึ่งในห้วงระยะเวลากลางเดือนธันวาคมนั้น ชาวมีนทุกๆท่านจะต้องระวังในเรื่องของการเงินให้ดี เพราะดาวพระอังคารนั้น ก็ทำการพักองศาประมาณวันที่ 7 ธันวาคม ซึ่งพักองศาประมาณ 78 วันนั้น จนถึงข้ามปีหน้า ดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวมีนทุกๆท่าน ในตำแหน่งที่พระอาทิตย์โคจรสถิตในภพเรือนกัมมะนั้น ในเรื่องของอุปสรรค ในเรื่องของกิจการการงานหน้าที่ ตลอดจนถึงการปรับเปลี่ยนการย้ายงาน การปรับแผนก หรือการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่นั้น ในเมื่อเป็นดาวเจ้าเรือนอริ และแฝงเรือนของดาวพฤหัสบดีที่สถิตในภพเรือนสหชะนั้น หากในเรื่องของบริบทในชีวิต ที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ก็จะนำไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้น และชาวมีนทุกๆท่านนั้น ในเรื่องของการแสวงหาที่ปรึกษา หรือคนที่ช่วยขบคิดในเรื่องกิจการการงานหน้าที่ หรือการติดต่อประสานงานการเดินทาง ตลอดจนถึงการช่วยชี้แนะแนวทางให้นั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ในช่วงประมาณปลายปีนี้ เพราะเกณฑ์ที่ดาวพระอังคารทำการพักองศา จนถึงข้ามปีพุทธศักราชนั้น ก็ถือว่าการเงินของชาวมีนหลายๆท่าน ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องควักต้องจ่าย หรือการพึ่งพาอาศัยญาติมิตร หรือการวานขอร้องความช่วยเหลือ จากมิตรสหายไมตรีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนั้น ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยน ทั้งกระบวนการและวิธีการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก ซึ่งในช่วงปลายปีนั้น ในวันที่ 29 ธันวาคมนั้น ก็ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปลายปี ดาวพระศุกร์นั้น ก็ถือว่าโคจรสถิตกลุ่มร่วมกับดาวพระเสาร์ในภพเรือนวินาศ ดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ ก็จะขึ้นเป็นมหาอุจ ซึ่งในตำแหน่งในภพเรือนวินาศ ที่ราศีกุมนั้น ก็ถือว่ามีตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช ก็ถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของมรดก ในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการโยกย้ายปรับเปลี่ยนการงาน ซึ่งในตำแหน่งที่ดาวศุกร์ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ สถิตที่ภพเรือนวินาศนี้ ถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการพ้นเคราะห์ การพ้นภัย ตลอดจนถึงอุปสรรคและปัญหาในเรื่องของคดีความ การขัดกันซึ่งผลประโยชน์ และการมีปัญหาในเรื่องของการเงินนั้น ก็มีโอกาสที่จะได้รับการสะสาง การปิดคดี ซึ่งเกณฑ์ที่กลุ่มร่วมกับดาวพระเสาร์ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ที่เป็นมูลเกษตรในภพเรือนนี้นั้น ก็ถือว่าดาวเสาร์ มีความมั่นคง และมีพลังอำนาจในดาวพระเคราะห์เป็นอย่างมาก ซึ่งดาวศุกร์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าจะทำให้เจ้าชะตานั้น หากมีปัญหาในเรื่องของกิจการ การงาน หรือการเกิดข้อพิพาทบาดหมาง ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ตลอดจนถึงบ้านช่องที่อยู่ที่อาศัย ยวดยานพาหนะทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็ถือว่าดาวศุกร์มีตำแหน่ง ก็ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของการจัดการ การประสานความเข้าใจ และการจบลงและจบสิ้นในสิ่งเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ดังคำกรอนที่ได้อธิบายไว้ว่า วิราชสุข พิมุขสมอารมณ์คิด เป็นบัณฑิตช่างแกะและขีดเขียน เหลือจะนับทรัพย์มากทั้งภาคเพียร จะหมุนเวียนขายค้าพาอุดม ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ และก่อให้เกิดความสำเร็จตามความปรารถนาทุกๆประการ หากสิ่งใดที่สำเร็จด้วยชอบ และประกอบไปด้วยธรรมนั้น ก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมา่ ความปรารถนาทุกๆประการ และขอให้ก่อบังเกิดมีในการแคล้วคลาดอุปสรรคและปัญหา และอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนั้น ขออย่าได้ให้มี ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2567 นี้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน ต้อนรับปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีมีน ในรอบ 12 ปีก็ว่าได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ และความโชคดีในอนาคตการเบื้องหน้า สวัสดีครับ